แต่งตัวไปเอา แต่งตัวไปงานวัยรุ่นพากันมาลุมทีเรียกผมว่าแก๊ป GPP โอ้ดูสิอะไรจะปานนั้น
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้มึงนั่น
ไม่ได้มึงได้นี่ไม่ได้มึงได้นี่
พี่หนูพี่ปาย
พี่ป๊อป
ไม่มีเขา เดี๋ยวหัวล้านกูแตกแล้ว
ห่วย ไม่อยู่ซื่อๆจะมาถือถาดได้ไหนเนาะ
โอ้ยปายมันก็เล่นผันป่าบนขวดมันเดินห้องขึ้นมายังไปได้เลย
บอกว่าจะไม่เล่นไม่เล่นไง
ยโสก็แค่ปากซอยใจพี่พร้อมจะมีแต่เจ้า
น้องกูตีตัวเองนะครับ
ถึงกับวูบเลย